ສະບາຍ ดีท่านผู้ชม
สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพบกับสองแม่ลูกเข้าคือเก่าเนาะ
<laughs> เจ็ดว่าจ้ะเนี่ยมื้อนี้เฮาสิไปไสตา
ไป
อย่าเฮ็ดติแหละมื้อนี้สิพานิตามาซื้อ
สระลอยน้ำ
มาซื้ออ่าง
สื่อสะ
ซื้ออ่าง
สื่อสะ
เพราะว่าอากาศร้อนแรงขนาดมื้อนี้โอ้
คอยสิสื่อสะ
เพราะว่ามื้อนี้อากาศร้อนแรงแรง
คอยสิสื่อสะ
โอเค แม่สิพาไปเลือก แม่สิพานิตาไปเลือกว่านิตาสิเอาแบบใดสิเอาตัวส่ำใดอู้ตามีแต่ตัวงามๆเดี๋ยวเราไปเลือกเลยเนาะ
ไม่เอาตัวอันนำเลย
เออ โอ้ย เดี๋ยวแม่สิ เดี๋ยวเราสิลงไปซื้อเลยไป เลือก นี่ก็ตอนนี้ก็มาฮอดร้านแล้วตา ดีใจบ่เดี๋ยวสิลงไปเลือก ไปตา
ไป
โอ้ย เอาไปไปเบิ่งย่างมาทางนี้ติตาย่างมาทางนี้ ตัวใด เอาตัวใด
ไปสิเอา
อ่างผีสิแหนเบิ่ง
พี่อ่างอยู่นอกพี่ พี่อ่างมาเบิ่งพี่จะเอาตัวใด
<laughs> ตัวใดเบิ่งลูกเลือกเบิ่งเบิ่งเลือกเบิ่ง
ว่าเขาจะเอาสะ
บ่เอาบ่ตัวนี้
เขาจะเอาสะ
นี่เด้
เอาสะลอยน้ำ
อันเด้อันเด้ มันมีแต่ซ้ำนี่แหละ
นี่เขาจะเอาสะ
สาอันนี้แหละเขาเอิ้นสา
เอาตัว
ตัวตัวใหญ่อันเท่าไหร่ใช่
อืม
โอ้มันเดี๋ยวอะไรตัวใหญ่เลย ตัวนี้
รถใจเท่าใดเนี่ย
รู้ได้เท่าไหร่ตัวนี้ อื
โอ้ยสามสามแสนก็ได้แล้ว
ม นั่นแหละ
สามเมตรก็ได้แล้ว เออสามแสนก็ได้แล้วสามแสน
<laughs> สามแสนก็บ่ได้ว่าตัวนี้
สามแสน
สามแสนหั่นแหละ <laughs> ตายอยากได้แห้งตัวนี้ ตัวนี้สูงสูงจักเม็ด
สามเมตร
อืม อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด เอาบ่ตัวใหญ่ อืม
สามแสนก็ได้ โดยเอาตัวบนสูงเอาสีบัวบ่ตา
ตาเอาสีหยัง
เอาสีบัวเนาะ
บ่อยากเอาตัวนั้น
เอาสีนี่บ่เอาสีนี่ก็ได้
เออเอาสีเอาสีนั้นเลย
เอาสีฟ้าตัวอยู่
โอเค
ตัวใหญ่
โอเค
ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วนิตาดีใจขนาดหยิบหน้าบ้าน เดี๋ยวนิตาสิทำการ
เรียกชายก่อนไหนจังจบจะเป็นดินน้ำ
ทำการเปลี่ยนชุดเนาะกำลังสิสูบ นี่ได้หมดเลย
ซุปไฟ
ตาเปลี่ยนชุดตา
ไปเปลี่ยนสูตรไหม
โอ้ย แม่เอ้ยบ้า
ว้ากวางแท้
เอาทั้งมันหรอก
กวางหันแล้วแนวนั่งเอาตัวใหญ่ สายไฟคือสิเทิงอยู่เนาะ
ยาวอยู่
งานอยู่วะ ทุบแล้ววะเนี่ย
เออ
คือบ่เอาสาดมาปูมีสาดโตเฮาบ่ใส่มาปูบ่
มันบ่ใหญ่มันบ่ใหญ่ส่ำนี้ ตอนนี้กำลังสูบ ตานุ่งแน่
เขาต้องเอาอันนี้ออกแล้วเนาะเอาถือไว้ ปะสิห้องดีแหละ
ได้แล้ว ตา
เด้
นี่คือชุดลอยน้ำของนิตาเองนะ จะใส่ถือจะบ่ นั่นใส่บ่ถือก็คือ
ใส่บ่ถูกตัวนั้นเป็นทางหน้า
หั่นแหละ
เปลี่ยนไหมสลิปไปเปลี่ยนเบื้อง
ใส่ส่งสลิปก็บ่ถืออะ
บีบว่าเงยดอนเค็งแล้วบ่
ตามกู
มันต้องสูบสองบอนเนาะ
สามสัตว์คนไหน
อืม
หมูสามชั้น
สามสัตว์ไหนนี่
ตายไปตามนับลามนับลาม
สูบเทละสัตว์เอาขั้นสมมุติอันนี้ใหญ่ก็เติมเอา
ฮ้อนแฮงเบิ่งแต่หน้าเหงื่อ
ไงนะ
โอ้
ตา
ยใจเลย ก็เอิญมาจ้ะ
พี่กายน้องซื้อโต สองแสนป่าย
โอ้ย
อืม
ก็ยังไงอันกลางเลยแบบ
ม่วนบ่ตา ตาคือบ่ใส่นางเงือกตา
ใส่นั่งเหงือกไงติ
ใส่นางเงือกที่แม่สิใส่ให้มา
โอ้ยถ้าว่า ถ้าว่าอยากได้เอาแถวว่าใส่
อืม
อ้าวไปเจอยายอยู่ดิ
ใส่บ่นางเงือกมา
ไม่รู้ว่าแก่ผม
บ่บ่บ่แกะ
บ่แก่ก็ได้
แป้งส้มแน่แป้งผมแน่
นางเงือก
ไม่ค่อยแก่
แก่หยัง
แก่
แก่นางเงือก
บ่เออแก่ผมไปยังเก็บเปียก
โอ้แค่ผมแป้งให้เพิ่นแน่เพิ่นไปเฮ็ดผมเปียก
บ่แก่ก็ได้นะ
เพราะว่า
มึงเบิ่งก่อนทางไหนมันแกะ
นิตาเป็นนางเงือกตอนนี้ จักหน่อยแม่สิเข้าไปแช่น้ำ <laughs>
เอาเฮ็ดเอาหน้าขึ้น
แปรงในติขาหั่นเออ
แป้งปีกแป้งปีก
แปรงหางเออ
มันมืดทางนี้
ม่วนแรงว่าตา
นั่งดีๆติ
อากาศร้อนแรง
ว่ามันต้องทางนี้นะมันต้อง
เยอะเออ
ลินขั้นได้ลินเฮ็ดแบบสาวเซ็กซี่ถ่ายรูปอ้าว
โอ้ย ตายแล้ว ถ่ายรูปเนาะ
หนึ่งสองสาม เปล่าเลยค่ะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอ้ เอาท่าใหม่อีกบ่หั้นตา อยู่ดีๆติแหละ ลอยดีๆติแหละ
เอาทาได้อีกวันนี้ ขี่นะ มึง
<laughs>
ถือบ่ของหม้อไทยหู
เอาบ้องโม่
ถือของหม้อไทยหูนะ
สะใจแรงขนาดตอนนี้นี่ตา
อ่างไงเลย ลินผู้เดียวสร้างสิลิน เอ้า เฮ็ดแบบเซ็กซี่เซ็กซี่เด้อ
โอเค เอา
เก็บแล้วก็
พร้อมแล้ววะแบบห้องน้ำเด้อ เบิ่งก่อนให้สาวเบิ่งแสงก่อน
โอ้ย
โอ้ยทางนี้ทางนี้ปิ้นมาทางนี้
มันอยากมืด
อืมปิ้นมาทางนี้ เออโอเค เฮ็ดเซ็กซี่เด้อ
<laughs> อยากออก
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ต่อเด้อ เอาแบบเซ็กซี่ หนึ่งสองสาม
โอ้ย
หนึ่งสองสาม
สมัครสิได้หลายโปแท้เดะ
หนึ่งสอง
มือกลองก็บ่หวั่นแดดส่ำใดกะ
หนึ่งสองสาม เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า เบอร์ หนึ่งสองสาม
เป็นตา
เปลี่ยนท่าอีกแล้ว
อีกแต่ ยัง โอเค
คิดคิด
ไอแบบนี้ก็ได้
หนึ่ง
โอ้ย งามเด้ตา
หนึ่งสองสาม
น้ำก็บ่ทัน
ว้าว
ยังดนสิเต็ม
มาเอา
<laughs>
โชคดีโชคดี
โอ้นิตาสิมุดน้ำบ่
หนึ่งสองสาม
เบิ้งสิละ
เออ แล้วก็ตาตั้งหา
อ่ะ
เจ้าหน่อยเจ้าหน่อยเอาน้ำขึ้น เอาน้ำใส่อีกหน่อยหนึ่งก็พอ
บอ
เอาให้มันเต็มให้มันเต็มขอหนึ่ง
เออ
อ้าว
สองขอคนหนึ่งสองขอ
สองขอ
บอได ต้องให้มันเต็ม
มานี่มานี่ลอยมาหาแม่แน่ ลงอยู่น้ำนิตา แต่ว่าบ่ได้ใส่สุดบิกินี่เพราะว่าใส่บ่ได้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยตา มันสิเปียกผมแม่นี่
สงครามแม่ลูก
เอาไหม โอ้ย ผัก โอ้เย็นขนาด โอ้ย ตายแหละ โอ้ สองคือว่าใหญ่แท้ ลอยตาลอย โอ้ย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  ยิบกินน้ำเลย ม่วนบ่
มา
โหดขนาดโอ้ยเงี้ยงดิ คันหุ่นดีก็สิใส่ดอกแบบจ่า แบบตาเนาะตาเนาะ โอ้ยด่าออกป้า โอ้ยยังลิ้นแบบซาใจแบบอีตาดิ
หัน
ลิ้นซาใจเป็นซาใจเนาะตาเนาะ ลิ้นซาใจเนาะ
เฮ็ดผมเปียกอีก
แม่นี่ได้แต่นั่งเซ่แหละ
ไฟหัก ได้แต่
ตามปิดคลิปตามปิดคลิปเลยก่อน
เพียงนี้จะจบเพียงซ้ำ
คลิปนี้คลิปนี้
คลิปนี้จะจบเพียงซ้ำนี้นะฝากกดติดตามช่องแม่ลูกใครด้วย
ฝากกดติดตามสามแม่ลูกให้เด้อ
ฝากกดไลค์ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับ กด subscribe ช่องแม่ลูกใครด้วยบ๊ายบายที่ตาชนะเด้อ
หลินดีๆหลินดีๆตก